สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะมานะครับรีวิวนะครับสาธิต การปรับมุมจอโค้งนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ซื้อเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เลเซอร์ไปนะครับ แล้วก็พี่ๆมีจอโค้งกันนะครับ เวลาฉายหนังแล้วนะครับ ภาพนะครับตรงมุมนะครับ ตรงกลางจอนะครับ มันจะล้นจอนะครับ มันจะไม่เข้าโค้งนะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็จะมีโหมดนะครับในการปรับจอโค้งให้พอดีกับจอนะครับ ส่วนจอที่รีวิวอยู่นี้เป็นจอตรงนะครับ ไม่ใช่จอโค้งนะครับ แต่เราก็จะสาธิตให้ชมนะครับว่าในการดึงมุมจอโค้ง ในการปรับจอโค้งทำแบบไหนนะครับ อันดับแรกเช่นเดิมกดเข้าไปที่เมนูนะครับผม แล้วก็ไปที่ การตั้งค่านะครับ กดไปที่การตั้งค่าได้เลยนะครับนะ จากนั้นมาที่เมนูเดิมนะครับ การ ปรับแก้ไขรูปเรขาคณิตนะครับ กดเลือกเลยนะครับ กดโอเคเข้าไป นะครับ มันจะมีกันว่าตัวสีเหลืองเนี่ยครับ พื้นผิวโค้งนะครับ พื้นผิวโค้งกดเลือกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีโหมดโปรแกรมของ Quick Corner พื้นผิวโค้ง ปรับแก้ไขจุดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตนะครับ เรามานี่เลยครับ พื้นผิวโค้งเลยครับ นะฮะมันก็จะมีให้เลือกหลาย ๆ เมนูเลยนะครับ เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวตั้งนะรักษาอัตราส่วนภาพ พวกนี้เราไม่ได้ใช้ เราใช้นี้เลยนะครับ ปรับแก้ไขรูปร่างนะครับ กดเลือกเลยนะครับ นี่นะครับ ในการปรับดึงมุมได้ตั้ง 8 มุมนะครับ แต่มุมที่เราใช้ก็คือมุมกลางนี้นะครับ การดึงมุมนี้ครับ ดึงภาพลงมาเลยนะครับ กดเลือกดึงภาพนะครับ ที่รีโมทนะครับ ปุ่มนี้เลยครับ ดึงภาพลงมาเลยนะครับ ดึงลงมาเลยนะครับ สมมติว่าเราเป็นจอโค้งนะครับ ปรับให้มันรับกับโค้งกับขอบจอของเรานะครับ นี่เลยนี่คือด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็ดึงเลยครับ ดึงขึ้น คราวนี้กดด้านล่างแล้วก็ดึงรีโมทขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นจอโค้งแล้วเห็นไหมครับ โค้งล่างโค้งบน เดี๋ยวให้ดูข้างบนไป ข้างบนยังโค้งน้อยไปหน่อย นะครับ อันนี้เราสาธิตให้ชมนะครับ เพราะจอเราเป็นจอตรงนะครับ มันอาจจะไม่โค้งนะครับ นี่นะครับ ให้ชมนะครับ นี่เลยนี่ไงในการ ดึงมุมจอนะครับ สมมติว่ามุมแต่ละมุมมันไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดึงอีกทีนึง แต่นี้เราปรับจอโค้งก่อนนะครับ สมมติว่ามุมด้านบนนะครับ มันไม่ได้ขอบไม่ได้อะไร แล้วก็ดึงลงมานะครับ นี่ดึงลงมาอีกนะครับ นี่ให้มันเข้ากันนะครับ เห็นไหมครับเข้าหากันแล้วนะครับ เมื่อกี้มันไม่เข้านะครับนี่แล้วก็ดึงมุมให้มันได้ใกล้เคียงกันนะครับสมมุตินะครับอันนี้เราเป็นการสมมุติให้สาธิตในการรีวิวให้ชมนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ การฉายหนังนะครับ ให้มันเป็นจอโค้งนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับแชทเข้ามาถามนะครับ จากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับเรา
พิมพ์ใต้คอมเมนต์
พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะครับ เราจะนำมารีวิวให้ชมนะครับสอนนะครับการใช้งานของโปรเจคเตอร์ของ Epson นะครับผม นะครับเพราะว่า ทางร้านจำหน่ายนะครับมีทั้ง Epson แล้วก็ของ Panasonic นะครับผม นะครับอยากเรียนรู้เรื่องไหนถามได้เลยนะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากทราบเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเรื่องไหนที่เรารู้เราก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็ทำรีวิวให้นะครับ ในนี้ในการปรับจอโค้งนะครับ หลายๆคนประสบปัญหาฉายหนังแล้วตรงกลางจอนะครับภาพมันล้นจอนะครับเพราะว่าหนังโซนทางภาคอีสานส่วนมากจะเป็นจอโค้งนะครับแล้วเวลาฉายหนังแล้วภาพมันล้นนะครับล้นตรงกลางนะครับแต่ถ้าโซนภาคกลางนะครับจะเป็นจอตรงนะครับไม่ใช่จอโค้งจะเป็นโค้งทัดกันนะครับจะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องนี้นะครับจะเจอปัญหาแค่การดึงมุมซ้ายมุมล่างมุมบนกันแค่นั้นเองนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็กดออกเลยนะครับปุ่มออกปุ่มนี้นะครับ ESC นะครับทุกรุ่นของ Epson จะมีประโยคนี้อยู่นะครับข้อความนี้อันนี้คือกดออกนะครับ return ออกไปเลยแต่ถ้าเราไม่ปรับจอโค้งก็กลับมา reset เลยนะครับ reset ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ขอจบนะครับการรีวิวนะครับผมในการปรับมุมจอโค้งนะครับในการปรับจอโค้งของโปรเจคเตอร์ Epson Laser นะครับ สวัสดีครับ